สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยว จ้ำจากเต้ารับเดี่ยว ก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวด์และสวิตช์ทางเดียวควบคุมหลอดไฟ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวด์สวิตช์ทางเดียว และหลอดไฟนะครับ ต่อไปเรามาดูวงจรการต่อใช้งานกันก่อนนะครับ เต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวด์สวิตช์ทางเดียว และหลอดไฟนะครับ สายลายสายสีน้ำตาล ออกจากเบรกเกอร์ย่อยนะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวด์ สายนิวตันสายสีฟ้านะครับ ออกจากบัตรบาร์นิวตันก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวด์ สายกราวนะครับ สายสีเขียว ออกจากบัตรบาร์กราว ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อสวิตช์ทางเดียว เราจะจ้ำสายลายจากเต้ารับเดี่ยวนะครับ จุดนี้นะครับ จุดจ้ำสายลาย สายลายจากเต้ารับเดี่ยว ก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ สายลายเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ต่อไปเราจะมาต่อสายนิวตันกันนะครับ สายนิวตันจากเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ สายนิวตันสายสีฟ้า ก็จะมาเข้าหลอดไฟ เต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว สวิตช์ทางเดียวควบคุมหลอดไฟนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของเต้ารับเดี่ยวและสวิตช์ทางเดียว รูด้านบนนะครับของเต้ารับเดี่ยวสำหรับสายลาย รูตรงกลางนะครับสำหรับสายกราว รูด้านล่างนะครับสำหรับสายนิวตัน ส่วนสวิตช์ทางเดียวนะครับ เราจะเอาสายลายมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ จะเข้าด้านบนหรือเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวก็ได้นะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายสายสีน้ำตาลออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวนะครับ จะเข้าด้านบนของเต้ารับเดี่ยว สายลายสายสีน้ำตาลออกจากเบรกเกอร์ย่อยก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยว สาย neutral สายสีฟ้าออกจาก busbar neutral ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวนะครับจะเข้าด้านล่างของเต้ารับเดี่ยว สาย neutral สายสีฟ้าก็จะเข้าด้านล่างของเต้ารับเดี่ยวนะครับ สาย ground สายสีเขียวออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวนะครับ จุดนี้นะครับรูสำหรับสาย ground จะเข้ารูไหนก็ได้นะครับ2รูนี้ต่อถึงกัน ต่อไปนะครับเราจะมาต่อสวิตช์ทางเดียวควบคุมหลอดไฟ สายลายจำจากเต้ารับเดี่ยวก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวนะครับ จะเข้ารูไหนก็ได้นะครับของสวิตช์ทางเดียว2รูนี้ต่อถึงกันนะครับ จำจากเต้ารับเดี่ยวนะครับก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียวจะออกรูไหนก็ได้นะครับ2รูนี้ต่อถึงกันออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าตัวหลอดไฟนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อสาย neutral สาย neutral นะครับจากเต้ารับเดี่ยวก็จะมาเข้าหลอดไฟ จุดนี้นะครับจุดต่อสาย neutral จากเต้ารับเดี่ยวก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ สาย neutral สายสีฟ้าจำจากเต้ารับเดี่ยว ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ สายลายสายสีน้ำตาลสาย neutral สายสีฟ้าสาย ground สายสีเขียวนะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อยก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยว จำจากเต้ารับเดี่ยวก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวออกจากสวิตช์ทางเดียวก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ สาย neutral ออกจาก busbar neutral ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวจำจากเต้ารับเดี่ยวก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับสาย ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวนะครับต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ on breaker รูเต้ารับรูด้านบนนะครับสำหรับสายลายรูด้านล่างนะครับสำหรับสาย neutral รูตรงกลางนะครับสำหรับสาย ground รูสำหรับสายลายนะครับคือรูที่มีไฟนะครับ สายลายนะครับคือรูที่มีไฟนะครับ รูสำหรับสายนิวตันนะครับคือรูที่ไม่มีไฟ รูสำหรับสายกราวคือรูที่ไม่มีไฟนะครับสายลายสายที่มีไฟนะครับ เปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะสว่างปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะดับนะครับ เปิด ปิดหากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ